16ตายหนึ่งครับ อุ้ยทีมกูตายไปแล้วเอาตายตายโดน มา เอา
Bomb has been planted.
ว่างแล้ว
แมงว่างเสียหมวยอีหลีครับ
Headshot.
ไอ้เด็กลุ่ม
Protection.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยาวยาวไปขาเนี่ย
อู้ตายว่าแล้วอ่ะ
โอ้ยกดสมถุยอะ เหมือนไปขาดเดมตายครับ
Let's move out.
18แล้วครับผม เมื่อกี้ยังอยู่ที่สองเอาที่หนึ่งที่ทางนี้ที่หนึ่งเหรอก็ที่หนึ่งแดงเลย โดน โอ้โหหัวแต่เรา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 
เอา กูใส่ลูกกันไปแม่
เอาแม่งเหลือ18หัวแต่เรา
เยี่ยนปืนเสยกูบัวอีหลีวะ
เอา ไอ้ถือกล้อง
เขายิงกันตึมตึมตึมเปลี่ยนปืนเสย กดหมัว
เฮ้ยปืนไม่เขาปืนไม่ปืนเดียววะ
ยังปืนลอยฟ้าดิพวกนี้
เอ้ยมันซื้อปืนเดียววะ อยู่ไหนวะ
ยิงเขาตายเอาเลย
เออ๋อ
นารุโตะ
เออะไรเนี่ย
ปืนมันมียิงเดียวปืนมันยิงเขาเด้อ มีแต่ฟันเลยไปหลด ปืนมันมียิงเขาออกมาตายหรอก
เอาคือผ่าวะ
มีดเลยแล้วเนี่ยมีดฟันเลยมันใส่ลูกฟันมัน
ฟันข้างหลังกับใจลูกข้างหลังกันไงได้ลูก
มันใส่ฟันมัน
Bomb has been planted.
เอาทุกวันมาที่เอกที่กับว่าถึง
ไปเลยไปเลยเลี้ยนไปเลยเอาย่านไม่เป็นอย่างโอ้มันจีตาย
เอาตายแล้ว เหลือ 26เหลือ26หนึ่งแม่ตายแล้วเอามีดเปลี่ยนปืนมันต้องมีปืนแล้ว
26ฟันถือกันตายแล้ว เอาแม่มันเปลี่ยนปืนโอ้ ใหญ่เลยตัวหยาดแท้เลย
กลายเป็นทีมกูแพ้แล้วโอ้
เอามันว่างใส่
ป้างบีแก่แล้ว แก่แล้ว
ไหวอีกวะ เอา
มาแล้วว่ารู้เรื่องอะ
โอ้ยที่กูแห้งเรียนบ่เปลี่ยน ยืนมั่งมาว่างเสียที หาเขาบ่เห็นแหมสวยอีก
Okay, let's go.
3K
3K แบตเตอรี่
เอาได้ว่า 3K มันเดียว
อัน 3K ไม่บอกเขินมาก เอ้ยหมาลูก
มันก็ตั้งชื่อให้กวนตีกันได้ว่า 3K แบตเตอรี่
ต้นทำไมรถสตาร์ทไม่ติดอ่ะเนี่ย นี่ไง บุกแน่ดีมึงกันเลย ไม่ตาย
คือต้นสกัดที่โป วันทีแรกเดียว ตายว่าต้องเชี่ยวหัว
ยังมึงจะขาได้3ตัว
โอ้ยซ้ำเบิดตัวมึงตายสี่โตแล้ว
โอ้ตัวตะกันตายแล้วเว้ยเอาอย่าไปย่านโปตายแล้วเหลือแตาโหดเหลือแตาโหดนะโปตายแล้ว ยิงอะไรไม่รู้ โหดไรโหดไรโหดแต่เรา ตายว่ารู้แล้วมึงตายว่ารู้ตัวเนี่ย นี่แม่เอา ตาย โอ้ โอ้ดีหนึ่งจนได้เนาะเธอ
กูตายเลย
ขาเนี่ย
Bomb has been planted. Triple kill.
เห็นหยังเขาเห็นหยังลงมาแม่ลงมาคิดดิ
กูตายแล้วใจเย็น
ชิบหายแล้ว เอ้าแม่อะไรตอน
โอ้ยยิ่งบนเถื่อนก็ยากดีบัวอีหลีวะยิ่งเวกเอ๋ออยู่
ว่างใส่ว่างใส่
อ้างดี
โอ้นั่งถ่าเลยเนาะ
เหลือหก เหลือหก
นั่งถ่าเลยเนาะเธอ
พอข้าแพ้แล้วที่กูเหลือ17ที่ได้บาท
มึงว่ากูเหลือเท่าไหร่เหลือ4
ที่กูเอ๋อเขายิ่งมาเสียมาเสียเรียนก็พอ
เหลือ
Bomb exploded.
ตาย
Win.
ขายยี่มาตาย3อ่ะ
ไอ้ที่เด็ก เห็นปะที่เด็กจนได้ปะ
ว่าไง โอ้ยว่ะ ที่ว่าเวท
ดาวเท่าดาวเท่า
เดี๋ยว ยาวๆ
ไม่เหลือขาดเด่นตายแต่ว่า
โอ้ย เฮ้ยใจเราที่หนึ่ง <laughs> จะมาเลี้ยง
เลี่ยงมาเลี่ยงมา ที่สองก็เตะเราไปก็เลี่ยงหน่อยเลี่ยงหน่อย
เรียกแม่เรียกแม่ ตีออกเรียกแล้ว
เอาเนี่ย
ยังคือเบอร์เดี๋ยวเอา
เอามันคือว่าไปเลี่ยง
เขาให้เลี้ยงเดี๋ยวเอามือ นี่เดี๋ยวแกตัวลงมากัน
นารูโตะออกนารูโตะออก
เอาไปอยู่ทางหมุนก่อน
เอา อยู่นั่งก่อนก่อน
ซื้อเขาคือกันขึ้นไปกัน
ไม่โอม
เอามีเบอร์อีกเอา
เอา
เอ้ยดีว่ะ
ว่าละ เจ็บสู้แต่ละตัวเอ้ยนายเอ้ยตัวละครหมดเลยเต๋อ ตัวละครหมด
เอาบนเหลือยักอย่างแล้วหมดทุกอย่างแล้วยังมาโจมของนี่หมดเนี่ย
ว่าเหลือแหละ
ไอ้ยาเก๋หมดไอเทียมหมด
นี่
มีดก็หมด
เรียนโหดๆมีไอเทมอย่างเดียวมีสองอย่างเนี่ยเรียนโหดๆ